ร้อนกันเพราะไปเดินถ่ายรูปกันมาเนี่ยไม่เขา
นี่อยู่ในเมืองซัปโปโรนะครับจะออกจากทำเนียบ
ลดอุณหภูมิแล้วก็เปิดพัดลมให้แรงขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่หอนาฬิกาเนาะซึ่งหอนาฬิกาเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับสวนสาธารณะโอโดรินะคะ
รัฐบาล
แต่ว่าเนี่ย ยังไงเอ็มอยากปรึกษาทุกท่านนะว่าเนื่องจากว่าเราจองโรงงานเบียร์ไว้ตอน 10 โมงนะคะ แล้วจากไอ้ตรงหอนาฬิกากับสวนสาธารณะไปที่โรงงานเบียร์เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ
สถานที่ต่อมาก็คือหอนาฬิกาฮอกไกโดซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ตะวันตกสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1878บอกเป็นเอกลักษณ์ของฮอกไกโดอีกที่หนึ่ง ใครๆไปมักจะไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบอกว่าทุกชั่วโมงจะมีเสียงระฆังดังกังวานบ่งบอกถึงความมีชีวิตชีวาของชาวฮอกไกโดนี่คือหอนาฬิกาเก่า และบริเวณใกล้ๆกันก็มีหอคอยมี tower มีสวนสาธารณะแต่เราก็ไม่ได้ ท่องเที่ยวหรือชมมากนักเพราะเวลาจำกัดมีเป้าหมายที่จะต้องเดินทางไปสู่จุดหมายต่อไป ซึ่งเป้าหมายดังกล่าวนั้นก็อยู่นอกเมืองไปอีกประมาณสัก40นาทีที่นั่นก็คือโรงงานผลิตเบียร์หรือบางทีก็เรียกว่าพิพิธภัณฑ์เบียร์ซัปโปโรโดยเฉพาะเบียร์อาซาฮี ที่นี่มีความสามารถในการเดินถอยหลัง เข้าชมกิจการของอาซาฮี
อันนี้
ไป โอ้ยเดือน
ค่ะก็คือ3อย่างที่เห็นด้านนี้นะคะทางซ้ายมือของทุกท่านนะคะก็คือว่าผู้
รายการต้มเบียร์ หมักเบียร์
ไซส์แท้จริงๆคืออันไหนซ้ายมือนี่นะคะออกมองทางหน้าต่างอาทิตย์นะคะก็จะได้เห็นเป็นแบบนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวทยอยเดินมาเลยเนาะเข้าด้านหลัง
เขาแบบว่าเขาสาธิตดีนะ มีรายละเอียดครบ
หมักผ่านไปอีก1 เดือนนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะขุ่นขึ้นมาเนาะเทียบจากตอนแรกนะคะ10 อันค่ะ
นี่แท้งหมักเบียร์สูง 18 เมตร
10 อันเลยนะทั้งโรงงานนะคะ
เบียร์
ตอนนี้เราออกจากเมืองซัปโปโรเวลาบ่าย 3 โมง นะมุ่งหน้าสู่จุดที่จะพักคืนนี้ทะเลสาบ รีสอร์ท ออกไปนอกเมืองอีก
เมืองเขาออกแบบให้ เดินเยอะๆอะค่ะรถบางทีจุดจอดรถบัสเนี่ยมันไม่สามารถไปถึงแล้วลงแล้วขึ้นได้ในทุกๆที่นะอ๋อเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องเดินเยอะกันนิดนึง
หลังจากที่เราได้ชิมเบียร์กันอิ่มหนำสำราญและสนุกสนานเสร็จนะช่วงบ่ายนี้คณะเราก็ต้องเดินทางออกสู่นอกเมืองมุ่งหน้าสู่ที่พักที่จะพักในคืนนี้ ก็นั่งชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆถึงมีทิวทัศน์อันสวยงามตลอดเส้นทาง สูงสูงต่ำต่ำ ที่พักที่เราจะพักคืนนี้ก็อยู่ริมทะเลสาบมีชื่อว่าทะเลสาบไทยะ หรือไทโยกะ ที่นี่ถือว่าเป็นอุทยานแห่งชาติด้วยนะฮะมีชื่อว่าอุทยานแห่งชาติซิคอตสึ โทยะ ทะเลสาบโทยะเขาบอกว่าเกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อเวลาหลายแสนปีมาแล้ว ซึ่งบางแห่งก็ยังมีควันไฟหรือลักษณะของภูเขาไฟคุกรุ่นอยู่ให้เห็นอยู่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นบริเวณนี้จึงเป็นบริเวณที่ อุดมไปด้วยน้ำแร่เป็นสถานที่อาบน้ำแร่ขึ้นชื่อหรือที่ยอดเยี่ยมอีกแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยว ที่เราพักคืนนี้ก็คือโรงแรมโทยะซันพาเลซโฮเทล
โทยะ
5 โมงเย็น ถึงที่พักนะฮะหน้าต่างโรงแรมทะเลสาบด้านหน้า ตอนเย็น 5 โมงเย็นกว่าๆทะเลสาบน้ำจืด เมื่อถึงที่พักแล้วคณะเราก็มีความรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศที่สวยงามของธรรมชาติเบื้องหน้า เนื่องจากโรงแรมนั้นตั้งเรียงยาวตามแนวของทะเลสาบ สามารถมองออกทางหน้าต่างไปชมทะเลสาบได้ตลอดเวลา ฉะนั้นจากหน้าต่างมองออกไปก็จะเห็นทิวเขายาวลักษณะของภูเขาไฟที่ระเบิดนับแสนปีที่เราเรียกว่าภูเขาไฟโทยะ ห้องนอนก็จัดด้วยที่นอนตกแต่งเหมือนกับลวดลายคล้ายๆชุดหลุย ลักษณะเด่นชัดก็คือริมหน้าต่างมองออกไปได้เห็นทิวทัศน์อย่างสวยงามทำให้พวกเราพึงพอใจและชื่นชมยิ่งนัก เนื่องจากบรรยากาศที่พักบริเวณที่พักโรงแรมและรีสอร์ทแถวๆริมทะเลสาบนี้เป็นที่สวยสดงดงาม จึงประชุม กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมหรือพวก G8 ขึ้นที่นี่เมื่อปี 2551 อีกด้วย